สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องปาปิรันยาชาแนลทุกคนครับ ครับผมวันนี้ก็จะพามาชม รถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกจากค่ายยามาฮ่านะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า แกรนด์ฟีลาโนไฮบริด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ครับผม ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ gen ใหม่ล่าสุด เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันก่อนครับผม สวยงาม หล่อเหลาเอาการ ไฟส่องสว่าง ไฟต่ำไฟสูงเป็นระบบ แอล อี ดี ครับ Full แอล อี ดี ไฟ Daylight ไฟเลี้ยวซ้ายซ้ายขวานะครับ เป็น แอล อี ดี เบิดเด้อครับ เป็น แอล อี ดี หมดเลย Full แอล อี ดี นะครับคันนี้ มาพร้อมกับ ล้อขอบสิบสองนะครับล้อขอบสิบสอง นะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยสีดำ ล้อสิบสองนะครับ เบอร์ยางก็ร้อยสิบทับเจ็ดสิบสิบสองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับบ่มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ บ่แม่นเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับ ดิสเบรกหน้ามาพร้อมกับปั๊มเบรก หนึ่ง pot นะครับผม กระบอกโช้คสีดำครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic ซับแรงด้วยน้ำมันนะครับผมเป็นยางแบบ tubeless นะครับเนอะ บ่มียางในครับ ตัวนี้ tubeless ไม่มียางใน สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Y Connect นะครับ เนี่ย เป็น Y Connect สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเจ้าของรถได้เลยนะครับ นะครับ ช่องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปุ่มกดเปิดเบาะเปิดถังน้ำมัน แล้วก็มี หม่องเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เนี่ย รุ่นใหม่ต้องบ่ต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้เบิ่ง เนี่ยเอาสาย ยู เอส บี เสียบเข้าได้เลย นะครับ ถ้าเราบ่ใส่เราก็ปิดไว้นะครับ ปุ่มสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ สวิตช์ปิดเปิดกุญแจนะครับ แล้วก็ ปุ่มเปิด เบาะก็เปิดถังน้ำมันนะครับนี่มีคำว่า fuel กับ seat นะครับ ในส่วนของสวิตช์สตาร์ทมือก็อยู่นี่ครับ ตัวนี้เป็น สวิตช์ Stop Start System นะครับ หยุดรถระหว่างจอดเพื่อประหยัด เชื้อเพลิงนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นแบบ แอล อี ดี และ แอล ซี ดี นะครับ เป็นระบบดิจิตอล จอบนเป็นจอแบบ แอล อี ดี จอล่างเป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับ แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับเนาะ แล้วก็มีปุ่ม control เรือนไมล์ reset เรือนไมล์อยู่นี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบ่สามารถเปิดสวิตช์ให้เบิ่งได้นะครับ เป็นรถใหม่อยู่ยังบ่ได้ต่ออหย่างเลย ในสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนี่ก็จะมีแต่ ไฟเลี้ยวแล้วก็สวิตช์ไฟต่ำไฟสูง ตัวนี้เป็นเบรกหลังนะครับ กระจกมองหลังขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับ เบาะเปิดบ่ได้ครับ ใต้เบาะนี่ก็จะกว้างนะครับ ล็อกไว้ รุ่นนี้เป็นรุ่นธรรมดายังมี คันสตาร์ทให้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้คำว่าแกรนด์ฟีลาโนสีดำแบบ สาม ดี ตัดกับสีเขียวสวยงามเลยนะครับ สีเขียวนวลๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งเบิดนะครับ ยกเว้นไฟส่องป้ายนะครับ ไฟส่องป้ายยังเป็นแบบ หลอดธรรมดานะครับ ยังเป็นหลอดธรรมดา แต่ว่า ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับรุ่นนี้แกรนด์ฟีลาโนไฮบริด gen ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะ ท่อไอเสียเงียบนะครับ ล้อหลังกาเป็นล้อแม็กอลลอยสีดำอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายทางนี้เบิ่งครับ นะครับ ล้อแม็กอลลอยสีดำขอบสิบสองนะครับยางกันร้อยสิบทับเจ็ดสิบ สิบสองคือกันกับด้านหน้าครับผม ระบบซับแรงด้านหลังก็เป็นแบบโช้คเดี่ยว แบบ unit spring นะครับ มากับสปริงโช้คสีดำสวยๆเลยครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นแข้งสายพาน กรองอากาศ ตัวนี้ก็เป็นพักเท้าขนาดใหญ่นะครับ มียางกันลื่นให้ด้วย นะครับ ขาตั้งคางก็จะอยู่นี่ครับผม นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เอา กลับมาไทยพี่ให้น้องเบิ้งนะครับเหล็กกันตกขนาดใหญ่ นะครับ พักเท้าข้างขวาก็มียางกันลื่นด้วยกันครับ ขนาดใหญ่เลย ไทยเบิ้งภาพรวมครับ เลย ผู้ใดมักหาอยู่นะครับ ตุ่มปิดปลายแฮนด์ก็เป็นสีดำนะครับเด้อเขาก็ปลอกแฮนด์กับมือเบรกนะครับ ตัดกับ กระจกมองหลังเป็นขอบดำนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เป็นรถเกียร์ออโตเมติก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าcc เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ หลังสวิตช์กุญแจก็จะมีช่องใส่ของนะครับ แต่สิใส่ของได้นิดหน่อยแล้วก็มี ขอเกี่ยวให้นะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณโลนึงนะครับผม สวยงามเลย เอาสำหรับผู้ใดมองหาอยู่นะครับ แกรนด์ฟีลาโนไฮบริดตัวใหม่ล่าสุด ก็มีหลายหลากมากสีซะเหลือเกิน ก็ให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่ในโชว์รูมยามาฮ่านะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถยามาฮ่า ไกลๆบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละ เอามื้อนี้ผมก็บ่มีหยังหลายครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องปาปิรันยาชาแนลในเด้อครับ เด้อ เดี๋ยวกลับมาเฮ็ดคลิปอีกแล้วครับ ช่วงหันบ่ว่าง ขอโทษขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับ นี่ครับ ยามาฮ่า แกรนด์ฟีลาโนไฮบริดสีเขียว gen ใหม่ล่าสุดนะครับ ในตอนนี้ สวยงามเลยทีเดียว เอาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปาปิรันยาชาแนลหน่อยนะครับเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ